ร้อยผัวเข้าเมืองอีกแล้วค่ะวันนี้ แต่งตัวก่อนใส่ถุงเท้านะคะ มีนัดกับเพื่อนในเมือง ผัวไม่รู้นะเนี่ย บอกเราเมื่อคืน อ่ะ คืออะไร สรุปนางก็รู้แหละ เราจะแต่งตัวเข้าเมืองนะคะ อ่ะ มาค่ะ สวมหัวสวมหางนะคะ ซิดนีย์อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย บางวันสามฤดูในวันเดียวนะคะ เตรียมพร้อม ข้างนอกถ้าจะเย็นนะคะ ก็เลยต้องแบบหลายชั้นนิดนึงเนาะ วันนี้มุมนี้ค่ะ วันนั้นมุมนั้น <laughs> หลายมุมซะเหลือเกิน ก็นั่นแหละค่ะทุกคน มีนัดกับเพื่อนเข้าเมืองนะคะ ก็เลยนี่เลยจะออกไปข้างนอกนะคะทุกคน ไปค่ะ เหมือนเดิม ออกเร็วแต่ถึงทีหลังเพื่อนเหมือนเดิม ไปจ้า เราจะเดินเส้นทางนี้นะคะ เส้นเดิมของเรา หลังจากที่ลงจากเซ็นทรัลมาก็คือผ่านทางนี้เลยนะคะ ตลอดเนาะ ส่วนมากก็จะฝั่งทางนี้แหละ ก็ระหว่างที่ให้ดูวิวนะคะ ฉันก็จะแวะเข้าไปกดตังเปย์ตัวเองนิดนึงนะคะ นี่มาแล้วนี่เปย์อะไรนี่แหละ เปย์ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยนะคะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บุยบุย